ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ เป็นคลิปแรกของ ปีนะครับ วันนี้นำคลิปมาฝากพี่น้องนะครับ เป็นฟาร์มหมูป่าคือ เก่านะครับวันนี้ให้กากมะพร้าวนะครับ กากมะพร้าวเป็นคั้นน้ำกะทิออกแล้วนะครับก็ยังแต่กากนะครับ เอามาให้หมูนะครับ หมูก็ยังพอมีอยู่ครับแต่ว่ายังบ่ทันหย่านมเด้อสำหรับผู้ที่สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้หย่านมครับ เมื่อ 2-3 มื้อที่แล้วนะครับมี พี่ทาง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มารับไปเป็นพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ต่อนะครับ เหลือชุดน้อยนะครับ ที่ยังบ่ทันได้ปล่อยนะครับ ต้องรอหย่านมกันนะครับพี่น้องสำหรับผู้ที่สนใจผู้ที่สั่งจองเข้ามานะครับ คือเก่าแหละครับผู้ใดว่างเขาว่าเบิ่งนะครับ มักตัวใด มักสายพันธุ์ ของทางฟาร์มนะครับ เห็นว่าสายพันธุ์ทางฟาร์ม เหมาะกับ เจ้าของนะครับ ว่าเฮามักประมาณนี้นะครับก็เขามาเลือกมาเบิ่ง นะครับผู้ที่สนใจในการเลี้ยง หมูป่าทุกท่านนะครับ ก็จังว่านะครับมาใส่ต้นทุนต่ำนะครับหมูป่านะฮะ ขายออกง่ายนะครับคือช่วงปีใหม่วันนึงหันนะครับบ่มีหอดหมูสิขายนะครับหมูใหญ่บ่ทันนะครับ พี่น้องสนใจ พี่น้องมาแต่กรุงเทพไทยนะครับ เขามาแวะเวียนเขาเบิ่งหลายนะครับแต่ว่าบ่มีหมูให้เพิ่นนะครับ มันน้อยแห้งก็บ่อยากขายให้นะครับราคาอาจสิบ่ประทับใจจังซี่นะครับ ได้ไปก็กินบ่คู่แขวกันครับกินบ่อิ่มนะฮะ ชุดนี้ครับว่าสิเอาไปกินเนี่ยผมอยากสงกรานต์พุ่นล่ะครับพี่น้องจังสิได้กินนะครับ อยากสงกรานต์พุ่นล่ะครับ แต่ว่าให้เอาไปเป็นตัวงามให้มาคัดไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซะก่อนเนาะครับเนาะเสียดายเนาะครับเนาะ หมูมันงามก็บ่อยากให้ไปขายกินปานใดนะครับไปต่อสายได้ดีนะครับ เอาตัวขี้ลายนะครับไปนะครับ ตัวขี้ลายนี่บ่แม่นว่าเป็นโรคเป็นหยังนะครับคือ ขนาดลำตัวเพิ่นบ่ค่อยใหญ่นะครับอาจสิ กินบ่ทันหมู่หยังแหน่จั่งซี้นะครับ เลี้ยงมาโดนแล้วก็บ่ใหญ่แรงนะครับ อาจจะเหมาะตัวนี้ก็บ่เหมาะที่สิไปเป็นพันธุ์ต่อสายนะครับ มื้อนี้ให้กินเศษผักครับเศษผักค่อนข้างสิหลายครับในช่วง เทศกาลปีใหม่นะครับพี่น้องลงมาแต่กรุงเทพก็ ซื้อผักไปเฮ็ดกินนะครับก็ได้อานิสงส์จาก เปลือกผักนะครับ ที่เขาปอกไว้ลอกไว้นะครับ เอาให้หมูป่ากินนะครับ เดี๋ยวสิเกลืออาหารไว้นะครับนี่ตัวนี้ ก็อาหารต้มบ่ทันนะครับ ต้มไว้แล้วไฟมันมอดก่อนนะครับ มันนี้ก็เลยมาต้มใหม่นะครับ ก็เอาเศษผักสดกาบมะพร้าวให้เพิ่นกินซะก่อนนะครับในช่วง ระหว่างรอเศษผัก ต้มนะครับ ชุดน้อยนี่ตัวงามก็มีหลายอยู่นะครับแต่เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่แรงนะครับเลยบ่ทันอยากปล่อยออกนะครับ ให้มันใหญ่ซะก่อนจักหน่อยก่อนนะครับ ตัวงามอยู่ครับ ชุดนี้อ้วนตันดีกับตัวเลย คอกก็สิเป็นสกปรกแหน่ครับช่วงนี้สกปรกบ่แม่นว่าแฉะว่าหยังนะครับ มัน เศษพลาสติกนะครับที่หลุดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเอาออกนะครับเผาออกนะครับ ให้คอกมันสะอาดนะครับ ให้มันสบายตาทั้งผู้ที่เขามาเบิ่งสวนเฮานะครับแล้วก็สบายตาเฮาเองนำครับ พ่อพันธุ์ก็ยังรออยู่คือเก่าอยู่ครับพ่อพันธุ์นี่ขนหนาๆกันเลย ครับจะได้ก็เอาคลิปมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับจะได้ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปในครั้งต่อๆไปให้ผมนำนะครับ คันคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ออกไปนะครับผู้ใดมีข้อสงสัยหยังเกี่ยวกับหมูป่าฝากคำถามไว้นะครับแล้วสิเอามาตอบให้นะครับ ขอบคุณครับผม